ก็คือตอนที่นักเขียนบอกว่าถ้ามีช่วงไหนของเรื่องที่มันหนักมากเกินไปให้วางน้องแล้วก็ไปพักได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่คิดนะว่ามันจะแบบอ่านไปกำหมัดไปขนาดนี้ The Mad Wife เป็นเรื่องราวของลูลู หญิงสาวที่แต่งงานกับสามีที่เธอรัก มีลูกชายที่เป็นแก้วตาดวงใจ และย้ายมาที่ชุมชนในแถบชานเมืองอันเงียบสงบ ยุคหลังสงคราม ภาพลักษณ์ของผู้หญิงในฐานะภรรยาเป็นอะไรที่perfect มาก ผู้หญิงในสื่อในสมัยนั้นก็คือแบบทำงานบ้านทำอาหาร ดูแลลูก ดูแลสามีไม่ขาดตกบกพร่องเลย แล้วก็แบบหน้าผมยังเป๊ะอยู่ มันเลยสร้างค่านิยมที่ทำให้ผู้หญิงในสมัยนั้นเนี่ยพยายามที่จะมีภาพลักษณ์แบบนั้นให้ได้ ซึ่งนั่นก็รวมถึงลูลูเองด้วยแต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเธอจะสามารถเปลี่ยนตัวตนที่แท้จริงข้างในได้ มีหลายครั้งที่ลูลูมักจะมองไปที่บ้านหลังตรงข้าม ซึ่งเป็นบ้านที่ไม่มีเจ้าของ แล้วก็ฝันกลางวันถึงชีวิตของเธอในบ้านหลังนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งมีครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามาในบ้านหลังนั้น และลูลูก็รู้สึกว่าคนในครอบครัวนั้นมีอะไรแปลกๆ โดยเฉพาะบิสซี่ภรรยาของบ้านหลังนั้นที่ดูท่าทางไม่ปกติเอามากๆ เข้าใจเลยว่าทำไมถึงมีแต่คนบอกว่าเรื่องนี้มีกลิ่นอายจากเรื่อง The Bell Jar แล้วก็จะมีquote จากเรื่อง The Bell Jar ด้วย มันเป็นเรื่องที่เน้น character study ของลูลู และความกดดันของการเป็นผู้หญิงในสังคม โดยเฉพาะในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้หญิงภรรยาหรือว่าแม่ ความหนักกับความน่ากลัวของเรื่องนี้มันไม่ได้มาจากเหตุการณ์ประหลาดเรื่องเหนือธรรมชาติอะไร มันมาจากคอนเซปต์ที่ว่าทุกสิ่งในเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นจริงกับผู้หญิงในสังคม ไม่ว่าจะเป็นในยุคไหน เป็นสิ่งที่กระทั่งผู้หญิงด้วยกันอาจจะมองมาแล้วก็รู้สึกว่าเออก็เป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำคือมันพูดถึงการเป็นผู้หญิงในสังคมที่กระทั่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยก็ไม่ได้มีเราเป็นกลุ่มตัวอย่างหรือกลุ่มเป้าหมาย ไม่ต้องพูดถึงความเข้าใจในความรู้สึกของผู้หญิงเลย แต่มันก็ไม่ใช่วรรณกรรมสะท้อนสังคมเบอร์นั้นนะ คือยิ่งอ่านมันก็จะยิ่งมีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบมีความเป็น psychological thriller ผสมผสานเข้ามาบ้าง มีtwist ที่แบบ ตั้งตัวไม่ทันอะใครที่หาแนวแบบ literary fiction ที่มีความเป็น thriller อยู่ก็ลองดูเรื่องนี้ได้